สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวหนังสือการ์ตูนกันอีกเช่นเคยนะครับ คิวในครั้งนี้ก็เป็นหนังสือการ์ตูนของรักพิมพ์อีกแล้วนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับการ์ตูนในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องจะคนไหนก็แฟนสาวนะครับ kanojo mo kanojo นะครับโดยเป็นผลงานของคุณฮิโรยุกินะครับซึ่งผลงานของคุณฮิโรยุกิเนี่ยก่อนหน้านั้นนะครับเป็นผลงานที่มีชื่อว่าอาโฮยายโง่นะครับหรือว่าอาโฮเกิลนั่นแหละครับที่หลายๆคนรู้จักกัน ซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยก็จบไปแล้วนะครับ มีเป็น anime แล้วด้วย ส่วนเรื่องนี้นะครับผมก็มังงะก็ไปได้ประมาณเล่มที่เท่าไหร่แล้วผมจะไม่ได้ เดี๋ยวขึ้น insert ให้แล้วกันนะครับ แต่พอไทยประกาศ LC เนี่ย เรื่องนี้ก็ประกาศ anime เลยนะครับ ผมก็เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์มากนะครับ โดยผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสตูดิโอที่ทำ anime เรื่องนี้ใช่สตูดิโอที่ทำเรื่องเดียวกันกับอโหยายโง่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ แต่ดูจากภาพแล้วน่าจะคนละสตูดิโอกันนะครับแต่ไม่เป็นไร ค่อยดูผลงานกันอีกที ก็นั่นแหละครับผมเนี่ยไม่เคยอ่านผลงานของคุณฮิโรยุกิเลย แต่พอมาอ่านเรื่องนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าผมชอบว่ะ คือแบบชอบมากๆนะครับ คือผมไม่ได้ขำแบบว่าจนต้องปิดหนังสือมานานแล้วนะครับ คือเรื่องเนี้ยถ้าให้เทียบกับเรื่อง นายซื้อเบื้อแล้วก็ยากี้เพิร์ที่ผมเคยรีวิวไป เรื่องนั้นน่ะตอนอ่านผมก็ขำอยู่เหมือนกันนะ คือขำในความตลกของมันอยู่ แต่กับเรื่องเนี้ยคือผมขำจะต้องปิดหนังสือ คือหมายถึงว่า ผมไปเจอหลายฉากแล้วผมก็ต้องปิดมาเพื่อขำอ่ะคุณเข้าใจใช่ไหมเออนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นเลย เรื่องเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกแบบนั้นและผมแบบชอบมากๆ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผลงานก่อนหน้านั้นอย่างเรื่องอโหยายงูเนี่ยผมต้องไปตามเก็บแล้วว่ะ ซึ่งก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนั้น แต่ว่าก็รอดูก่อนนะครับว่าเรื่องนั้นเนี่ยรักพิมพ์จะมี on demand หรือเปล่านะครับ เพราะว่า on demand ของเรื่องอโหยายงูเนี่ยมันก็มี on demand เห็นอยู่2เล่มมั้งนะครับ ส่วนเล่มแรกๆเนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องรอดูก่อนว่าเขาจะ on demand หรือเปล่า แต่ถ้า on demand ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะไปซื้อเลย คือไปซื้อเก็บเลย เพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมชอบพล็อตตลกชอบการเล่าความตลกของอาจารย์ฮิโรยุกิแล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า มันน่าเก็บว่ะเรื่องตลกอะไรแนวนี้ผมชอบมากๆนะครับ โดยเรื่องนี้ผมก็อ่านแล้วแบบติดใจสุดๆเลย ถ้าเกิดว่ารักพิมพ์ออกเล่มใหม่เนี่ยผมก็จะตามเก็บไม่ครบนะครับประมาณนี้ พูดเกริ่นซะยาวเลยนะครับ ลืมพูดถึงเรื่องย่อเรื่องนี้ไปนะครับ เรื่องจะคนไหนก็แฟนสาวนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเอกนะครับที่ชื่อว่า นาโอยะนะครับผมนาโอยะเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้วนะครับ ก็คือผู้หญิงคนนี้ครับที่อยู่บนหน้าปกชื่อว่าซากิจังนะครับผมซึ่งซากิจังเนี่ยก็คบกับนาโอยะอยู่นะครับแล้วจู่ๆวันหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็มีเด็กสาวนะครับมาสารภาพรักกับนาโอยะนะครับผมชื่อว่านางงิสานะครับและด้วยความที่ว่านางงิสานะครับผมเป็นผู้หญิงที่น่ารัก และก็ทำอาหารเก่งนะครับเรียกได้ว่าทำให้นาโอยะนี่ถูกใจเลยแต่ว่านาโอยะก็มีแฟนแล้วอย่างซากิจังนะครับผมสิ่งที่นาโอยะตัดสินใจทำคืออะไรรู้ไหมครับก็คือวางแผนที่จะคบซ้อนนะครับโดยการไปบอกกับซากิจังแบบตรงๆนะครับผม ความฮามันเลยเกิดขึ้นจากตรงนี้นั่นแหละครับแน่นอนว่าซากิจังเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับผมแต่จับพลัดจับผลูไปมานะครับผมก็ทำให้ทั้ง3คนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันจนได้นะครับแล้วไอ้นาโอยะเนี่ยมันก็สัญญากับทั้งสองคนนะครับว่าจะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยรู้สึกว่าการคบซ้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ทั้งที่ในความเป็นจริงนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นพล็อตแนวตลกแนวกาวอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะนำเสนอมาให้แบบว่า กาวแบบกาวจัดๆเลยแต่ความกาวนั้นน่ะผมบอกเลยว่าตลกมากๆตลกจนแบบว่าผมเองก็ยังรู้สึกว่า เรื่องนี้รู้สึกไม่เสียใจเลยที่ซื้อมานะครับรู้สึกดีโคตรๆนะครับถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ออกครบจบนะครับผมอยากให้รักพิมพ์เนี่ยทำเป็น box set เลยคือแบบว่าจะเก็บไว้ขึ้นหิ้งเลยชอบมากๆนะครับสำหรับเรื่องนี้คือปกติแล้วแนวกาวแนวตลกอะไรเงี้ยมันจะมีหลายแบบนะครับแน่นอนว่าแนวตลกเนี่ยมันมีจุดประสงค์ที่จะทำให้เราเนี่ยตลกกับเนื้อเรื่องเหตุการณ์ตัวละครอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่บางเรื่องเนี่ยมันก็ตลกแบบฝืนๆไม่ไหวนะครับแต่กับเรื่องนี้ที่มันไปสุดโต่งอยู่แล้วพอผมมาอ่านปุ๊บเนี่ยผมแบบว่าเฮ้ย เราพลาดแนวตลกไปกี่เรื่องแล้ววะถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องที่มันตลกประมาณเนี้ยผมจะได้ตามเก็บนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าแบบว่าพลาดมาหลายเรื่องอยู่เหมือนกันเอาเป็นว่าใครที่พอรู้เรื่องตลกแนวตลกประมาณเนี้ยแนะนำผมหน่อยนะครับลองคอมเมนต์มาหน่อยผมจะได้ไปตามเก็บดูนะครับและด้วยความที่ว่าเรื่องนี้นะครับมันเป็นตลกแบบจบในตอนหมายถึงว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยหรือว่าในครั้งนั้น มันจบในตอนเดียวและพอไปตอนใหม่นะครับมันก็จะเริ่มเหตุการณ์ใหม่แล้วก็เริ่มประเด็นใหม่อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแนวตลกไร้แก่นสารเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรกับมันอยู่แล้วนะครับคุณแค่ enjoy กับความตลกที่มันใส่เข้ามาไม่ต้องคิดอะไรให้มันมากมายนะครับถ้าเกิดว่าคุณเหนื่อยหรือว่าคุณแบบว่าเครียดหรืออะไรผมแนะนำให้ลองมาอ่านการ์ตูนเรื่องนี้เลยบอกเลยว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยผ่อนคลายแบบจนคุณแบบต้องตลกแบบผมอ่ะคือผมเคยบอกไปใช่ไหมว่าผมอ่ะตลกจนต้องปิดหนังสือมาเพื่อมาขำอ่ะ คือมันอ่านไปแล้วขำไปไม่ได้อ่ะคือพอมันขำปุ๊บเนี่ยพอมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราต้องปิดหนังสือมาเพื่อขำเพื่อระบายความตลก ของตัวเองออกมานะครับผมประมาณนั้นโอเคนะครับผมการพูดในภาพรวมเนี่ยก็จบไปแล้วเนาะทีนี้เนี่ยมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเรื่องนี้กันบ้างนะครับแต่เอาจริงนะ แนวตลกเนี่ยรีวิวยากเหมือนกันนะคือหมายถึงว่าจะแยกเป็นประเด็นระหว่างข้อดีกับข้อเสียเนี่ยมันรีวิวยากนะการ์ตูนแนวเนี้ย การ์ตูนแนวตลกแนวกาวๆที่มันไปสุดโต่งไปสุดทางของมันอยู่แล้วเนี่ยรีวิวแยกออกเป็น section แม่งยากมากนะครับอย่างเรื่องนายซื่อบื้อแล้วก็ยายขี้เพ้อที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยผมเองก็เรื่องนั้นน่ะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มันก็ตลกเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็มีพอที่จะมีช่วงจริงจังเข้ามาอยู่บ้าง แต่ผมไปอ่านแบบไฟล์ RAW มาแบบไฟล์สแกนมา ก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องไปไกลมันก็ยังคงเน้นความกาวความตลกอยู่ดีเรื่องนี้ก็คงไม่พ้นนั่นแหละครับก็เลยตัดสินใจว่าสำหรับแนวตลกที่มันมาทรงนี้มาสุดทางประมาณนี้ผมขอถือวิสาสะไม่รีวิวเป็นข้อดีข้อเสียแล้วกันนะครับแต่เอาเป็นว่าผมจะรีวิวถึงความตลกอย่างเดียว ถ้าเกิดว่ามันตลกมันก็คือตลก แต่ถ้าไม่ตลกก็คือไม่ตลกแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้สำหรับความตลกในเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นความตลกแบบจบในตอนนะครับก็คือมันจะเริ่มเรื่องราวมา1ตอนเหตุการณ์อยู่ที่ไหนตัวละครทำอะไรอยู่นะครับ แล้วพอเหตุการณ์มันสิ้นสุดลงเนี่ยมันก็เท่ากับว่าจบ1ตอนแล้วนะครับประมาณนี้คือมันจะไม่มีความต่อเนื่องกันเหมือนกับเรื่องอื่นนะครับแต่กับเรื่องนี้นะครับคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของความต่อเนื่องเลยเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ต่อเนื่องในเรื่องราวอยู่แล้วแต่มันต่อเนื่องในความตลกและความตลกที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือความตลกที่มันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆความตลกของมันเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มขึ้นคือมันก็มีลดลงอยู่บ้างแต่พอมันมาทีนึงเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับเป็นกราฟแบบนั้นแหละประมาณนั้นเลยก็เลยเรียกว่าเป็นแนวตลกอีกเรื่องนึงที่ผมแบบว่าชอบมากๆนะครับและก็จะตามเก็บไม่ครบทุกเล่มไม่ได้นะครับส่วนผลงานของคุณฮิโรยุกิอีกเรื่องนึงอย่างอโหยายโง่เนี่ยผมก็มีแผนว่าจะตามเก็บเหมือนกันพอรู้สึกถูกจริตกับแนวตลกของแกแล้วนะครับผมก็จะตามเก็บเรื่องนั้นให้ครบเหมือนกันเรื่องนี้ก็จะตามเก็บให้ครบนะครับและพิมพ์ออกได้ใหม่มาจะรีบซื้อทันทีเลยประมาณนั้นอ้อลืมบอกไปนะครับผมในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าอาจารย์ฮิโรยุกิแกวาดผู้หญิงออกมาได้สวยได้น่ารักมากๆนะครับอย่างซากิจังเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงน่ารักแบบ standard ทั่วไป แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยก็ยังเป็นความน่ารักที่เจอครั้งไหนก็รู้สึกหลงไหลนะครับส่วนนางเงสาจังนะครับก็เป็นผู้หญิงสไตล์น่ารักที่แบบว่าถ้าใครได้เป็นแฟนเนี่ยก็คงจะรู้สึกดีมากๆนอกจากจะทำอาหารเก่งแล้วเนี่ยก็ยังน่ารักด้วยนะครับถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้แบบว่าเก่งในเรื่องเรียนสักเท่าไหร่แต่เรื่องความน่ารักและก็ทำอาหารเก่งเนี่ย เป็นว่าที่ภรรยาของใครหลายๆคนได้เลยนะครับในอนาคตประมาณนี้นะครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหนังสือการ์ตูนเรื่องจะคนไหนก็แฟนสาวนะครับยังคงยืนยันคำเดิมนะครับว่าให้คุณไปหาซื้อมาอ่านให้ได้นะครับแต่ในเว็บของมังงะคิวเนี่ยมันก็หมดแล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวของก็มีเติมนะครับหรือว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากรอจากมังงะคิวก็ไปตามที่ร้านค้าร้านอื่นได้นะครับตามเพจต่างๆหรือถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ารอแบบไม่ไหวจริงๆอยากอ่านใน Shopee ก็มีซื้อนะครับแต่ว่าราคามันจะเกินปกมาประมาณ40 บาท50 บาทถ้าคุณรับได้คุณก็ซื้อครับแต่ถ้ารับไม่ได้เนี่ยก็รอราคาปกนะครับเดี๋ยวก็มีให้ซื้อนะครับผม เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนเนี่ย รอซื้อแล้วก็หมดเร็วนะครับพอๆกับเรื่องไอ้เรื่องอะไรนะ แฟนสาว100 คนอะประมาณนั้นเลยซึ่งเรื่องนั้นหลายๆคนก็บอกว่ามันก็กาวพอๆกับเรื่องนี้เลยบางคนก็บอกว่าเรื่องนั้นกาวกว่าแต่บางคนก็บอกว่าเรื่องนี้กาวกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองอ่านดูแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องแฟนสาว100 คนแล้วก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผมในคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปนะครับก็ดูคิวก่อนถ้ารัดคิวได้ผมก็จะรีวิวเรื่องนั้นแต่ถ้าไม่ได้ก็เอาคิวของเรื่องอื่นมาต่อนะครับผมเป็นลำดับไปประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรละสำหรับการรีวิวการ์ตูนเรื่องจะคนไหนก็แฟนสาวนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ